สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมา พาเพื่อนๆคำนวณ แบบใช้สูตรง่ายๆนะคะ สูตรทั่วไปที่เพื่อนๆสามารถไป ใช้ได้เนาะ เพื่อนๆสามารถไปทดลองใช้ได้เองนะคะ อันนี้เป็นสูตรง่ายๆเนาะ เดี๋ยววันนี้จะพาทำแบบสูตรง่ายๆที่คิดง่ายๆ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ เรามาหาผลของวันที่5เมื่อวานถ้าว่าจะหลุด ต้องขออภัยด้วยเนาะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ เดี๋ยวเรามาคำนวณของวันนี้กันเลยดีกว่า ผลที่ได้เมื่อวาน 489 ฮานอย เราจะใช้ผลของฮานอยปกตินะคะ วันนี้เนาะ วันนี้จะใช้ฮานอยปกติอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้จะทำ แนวทางให้เฉพาะฮานอยปกติเนาะ ผลที่ได้เมื่อวานนะคะ 489 แต่เราจะใช้ทั้ง5ตัวเลย ใช่ เราใช้แค่3บวก นี่2ตัวล่าง 2ตัวล่างคือ25เนาะ เมื่อวานข้างล่างออก25แบบสูตรง่ายๆเลยนะคะ สูตรนี้จะเข้าบ่อยนะ แต่มันก็มีเข้ามีหลุดนะคะเพื่อนๆ นี่เลย เราเอา4บวก8บวก9บวก2บวก5สูตรนี้ใช้ได้ตลอดนะคะ ใช้ได้ตลอดชีพ แต่มันก็มีเข้ามีหลุดบ้างเนาะ ถ้ามันมีหลุดแล้วก็ปรับสูตรใหม่ เดี๋ยววันหลังจะทำ สูตรใหม่ให้ อันนี้เป็นแบบการคำนวณง่ายๆนะคะ4บวก8 4บวก8บวก9บวก2บวก5เท่ากับ28 28นะคะ เราเอาใช้28ตั้งเลย มันเป็นเลข เราจะใช้เลขคี่อยู่1ตัว 28 หน่วย10หลัก10เลข2เราใช้เป็นเลขคู่นะ เรานับเพิ่ม 2 4 6 8 สังเกตดูถ้าใครติดตามตั้งแต่แรกๆเลย แต่จะใช้สูตรนี้มาตลอดนะคะ นอกจากว่า ถ้าเลขหลุดก็จะเปลี่ยนเป็นสูตรใหม่ เพราะว่ามันต้องมีเข้ามีหลุดต้องปรับตามฮานอยตลอดนะคะ แต่สังเกตดูช่วงนี้ฮานอยนี่จะล็อกมากกว่า 8 มันเป็นเลขคู่ใช่ไหมคะเราลบไป1ลบ1ให้เหลือ7นะคะ ข้างบนจะเป็นเลขคู่ ข้างหลังคือจะให้เป็นเลขคี่ 7 8 9 นับมา2 9 41 1 1 2 3 3เข้าไม่เข้าเรายึดที่8ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นสูตรที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะ อันนี้สูตรง่ายที่สุดเพื่อนสามารถไปทำตามได้ แล้วเรามาจับกันเลย2 7 2 9 47 49 69 61 81 83แต่สูตรนี้มันจะได้ทั้งหมด 8 ตัว เพื่อนๆสามารถไปใช้แทงของ VIP ได้นะคะ 8 ตัวนี้ หรือเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไม่ชอบ เพื่อนก็ใช้ 8 ตัวนี้จับเองใหม่ได้นะ จับเองได้เลย เดี๋ยวเรามีเด่นอันนี้ เด่นน่าจะเป็น 7 และ 8 7 และ 8 แต่เน้นที่ 7 แต่เน้นที่ 7 นะคะ เน้นที่ 7 เน้นที่ 7 เนาะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ใช้ 8 ตัวนี้จับเองใหม่ได้ เพราะสูตรนี้แอดใช้มาตั้งแต่เริ่มต้นทำคลิปใหม่ๆค่ะ เข้าดีมะ เข้าดีมากเลย แต่ช่วงหลังๆก็มีเข้ามีหลุดบ้างนะคะ ต้องขออภัยด้วยเนาะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุด แอดไม่ใช่เทวดาเนาะ ที่จะมาจับเลขได้ตรงเป๊ะๆ อย่างนั้นเจ้ามือก็คงจะจนเนาะ ค่ะ ก็ยังไงวันนี้ก็ใช้เป็นฮานอยปกติ แทงได้ทั้งฮานอย VIP นะคะ VIP ก็ใช้นี่เลยก็ได้นะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาทำอีกสูตรหนึ่งให้ วันนี้ขอเป็นสูตรนี้ไปก่อนเนาะ เป็นการคำนวณแบบง่ายๆ เพื่อนๆสามารถไปคำนวณเองได้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่ชอบที่จะเอาตัวเลขนี้ไปคำนวณของ VIP เพื่อนๆก็ไปจับของ VIP ที่ผลของเมื่อวานก็ลองบวกดูแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าว่ามันเยอะไปก็ตัดให้เหลือน้อยลง อย่างสมมุติอาจตัดยังไง มีเด่น 7 และ 8 ก็ หรือเพื่อนๆจะจับอย่างนี้ก็ค่ะเด่น 7 และ 8 นะ 2 7 8 1 8 3 7 9 อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเนาะ แต่วันนี้ขอใช้แค่ฮานอยปกติ เป็นตัวตั้งใช้ได้ทั้งฮานอยปกติฮานอยปกติบวก VIP วันนี้ก็คงจะใช้แค่นี้นะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาทำอีกสูตรหนึ่งให้เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ